สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ค่ะ ก็ จะพามาดูค่ะนะคะเขื่อนอุบลรัตน์ตอนนี้นะคะ ก็มีการปิดสปริงเวย์นะ คนก็จะลงมาหาปลาเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะนะคะพอช่วงปิดนะคะ ปลาจะเยอะมากๆนะคะ เนี่ยค่ะ ชาวบ้านก็จะ มาหาปลากันนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะประกาศให้ชาวบ้าน มาหาปลากันที่นี่นะคะ
เขาปิดประตูน้ำ
ปิดประตูน้ำค่ะวันนี้ เขาประกาศใช่ไหมคะพี่เขาประกาศว่าปิดประตูน้ำแล้วก็ให้คนมาหาปลาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงคะพี่
ตั้งแต่เช้านั่นแหละ
อืม
เขาได้ไปเยอะแล้วเนี่ย
เนี่ย
เป็นคนละหลายหลายร้อยโลนั่น
ได้หลายๆร้อยโลเลยอะค่ะเนี่ยเขาก็จะมีประกาศให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะลงมาหาปลาปลาขาวสร้อยมีปลาเยอะแยะเลยค่ะเนี่ย
อ่า ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อยมีปลาชะโด
มีตั้งแต่เช้านะคะเปิดมีปลาชะโดด้วยใช่ไหมคะพี่
ปลาชะโดก็มี
อ๋อ
ปลาชะโดปลากดคัง
ค่ะ
มีปลาทุกอย่างนะคะ
มีปลาทุกอย่างเลยเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นอย่างงี้ทุกปีใช่ไหมคะพี่ช่วงหน้า
ค่ะจะปีละครั้ง
น้ำหลากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะวันนี้ก็จะพามาดูคลิปนี่ค่ะสั้นๆเลยนะคะเนี่ยค่ะชาวบ้านมาเต็มเลยอะค่ะมากันตั้งแต่เช้าเนี่ยทยอยกลับกันแล้วก็มีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเอามาฝากอีกนะสวัสดีจ้า
ค่ะ